สบายดีป้าลุงทักทายช่อง บ่าวดาวบ้านนาจ้าจ้า
เปิดภาพมากำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
ตะเกา ตะกาพอดาวแกง
นี่
นี่เห็นพอดาว
เองเลย
นะ เฮาดักกระเนียมทุดทับจะติดตกแตกอยู่ดอก
เพื่อนไปเด้อ ใส่หอยน้ำจ้ะ หน่อไม้ในกอเด้อนี่
แต่หน่อเด้อพี่น้อง
แม่นแกงหน่อเลยมัน
น้องเนยเอ้ยน้องดักน้ำให้ในเครื่องจอก เครื่องจอกมา
อย่าหนิงกันนะ เวลาใส่พอใส่นะ นี่ก็อยากหนิงกันทุกคน เปลี่ยนกันคันผู้นี้ไปแล้วล่ะกันสนามกันน้องเนยบัดนี้
เอามาอีกมันบ่เครื่องมาเติมอีก
ต้อง
ได้แล้ว แขนได้ขึ้นได้แล้วแขนน่ะ
อันนี้บักอื้อเฮ็ด เฮ็ดน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครบสุดเลยมื้อนี้ แนวบวบมาแต่บ้านใหม่เลยข้างมันมากำลังอีกจักหน่อยนี่เป็นหมากเลยกำลังสิเป็นดอก
แบบนี้
เทลงถอดลงไปแล้ว ลงเบิดนะถอดลงไปแล้วอ่ะลงไปแล้ว
เออแกงถูสางกินน้ำพี่น้องเอ้ย สางกินน้ำ เป็นคนได้กินแกงหน่อไม้เนาะ แต่ว่าจะเพิ่งกินไปบ่ แต่ไปกินอยู่
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปกินอยู่ร้านสีเขียว
บ่นะจะได้กินหยัง บ้านน่ะข้อยก็กินข้าวผัดซื้ออันหยังคือผัดกะเพรากิน จานหนึ่ง
ป้าถูกบริหารเลยที่เฮ็ดนี่ เป็นยังแบบตอนใหญ่ๆเลย เฮ็ดลายเติบเฮ็ดหูหนูน่ะ
อืม
ใส่ผักขะแยงแห้งลงไปก่อนใส่ผักขะแยงมันบ่แห้งลงน้ำล้างพี่น้อง แต่ผักบางแยงแห้งกะคัก เครื่องหมอเลยพี่น้องทั้งน้ำทั้งตอน รอแต่เดือดไปเบิ่งห้ามความดู
อ่า <laughs> จะนวดจะนวดยอมเว้ย เฮ้ย
มันนักหัวมันบ่จักค่ะ อ่ะคือในหัวเสย
นี่น้อย นี่น้อยพี่ นี่น้อยฮะกับโอ้โหเพิ่นก็ยกขึ้นไปเบิ่งเลี้ยวเบิ่งเอื้อยเลยก็ ลง เออ
อันนี้เดี๋ยวเขา
นักขัวเถียม
อ้าแต่ก็ถือแห้งแต่ใครอยู่มันนวมดี
นักขัวบ่
โอ้หัวใหญ่กินใหญ่กินเนาะ
เออ
มุ่นขึ้นละหัวพุ่นน่ะ มันเฮ็ดหยังกันน่ะชู
จริงจริงเจ๊
อาจ้าอาจริงจ้าหยอกมันจะบ่ให้มาลง
อันนี้จริงจ้ะ อันจริงจริงจ้ะอันนี้มันหัวแล้วมันก็อารมณ์จ้ะ
หัวอะไรก็ลงไปรีเพื่อเขาอีกแล้วเลย
จริงจ้ะ เฮ้ย เขาผ่านดีแล้วเก็บดุ้ง
เฮ้ยนี่นะ
จริงจริง
จ๊ะจ๊ะจ๊ะจิกจิกอะ
อดีต
ป้าตัวจนเหือออกเลย
ไม่ออกกำลังกายนะ เอาหัวลูกเอาหัวนี่อยู่
เหือออกหน่อยหนึ่งซึม
ทำได้
โอ้บ่อยากชูแล้วบ่อยากชูหน้าคนแล้วคุณหมูก
บ่ขึ้นแล้วเมื่อยแล้ว พี่ขึ้นมา
ขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นขึ้น
พี่ขึ้นมา
เอาขึ้นขึ้นก่อน
นอนวันนี้เอานอนลง
คนมันแห้งนะชู
คือบ่มี
คนมันแห้ง
อันยาวแล้ว
คนมันแห้งแล้วผิดขึ้นมา อ้าวช่วงนี้แล้ว
บ่มีแห้งไปแล้วเบิดแล้ว
เบิดเลยพลังเธอ
ติงติงเจ๊
แย่งลงไปพี่น้อง
ผักขะแยงลงไปแล้ว แซ่บขนาดน้ำยานางเลยพี่น้องเขียวเขียวเนี่ยนางเลย โอ้ยหอมขนาดเลย ใส่บักหอยใส่เห็ดน้ำ ปีกายนี่สิบอกให้ฟังพี่น้อง ซ้ำนี่แล้วเริ่มมีผักขะแยงอ่อนแล้ว มีขายแล้วตามตลาดผักขะแยงอ่อนผักขะแยงน้อย
คนหน่อยเอ้ย
ชิมกันเด้อ เป็นจังได บ่ค่อยได้เข้าครัวเด้อ
อย่าให้เนาะอย่ากินหยังเลยนี่
ชอบกินเลย
นี่พี่น้องที่ว่า เรียบร้อย
มีความมั่นใจให้ว่าเราชิมแล้วก่อน แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้องมันเขียวมันดำนั่นน้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อน้ำยานาง ผักบุ้ง
อาสิใส่
นี่หน่อยผัดสิขวมไปกิน
สวัสดีพี่น้อง คุณตีน่ะไปดึงอ่ะคุณตีน่ะ
สวัสดีป่าลุง
มามากินกินกิน แกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องตอนเที่ยง
สวัสดีป่าลุง
กินเลย
ใส่เอแล้วครับ
อะพัดลมอากาศวะเป็นไงขอได้เลยนะ
ไปเลยแม่แม่
กันขนม
แม่เลยไหม
ระเบิดหนานี่เราบ่อยากให้ห้อง ห้องได้เนาะอย่าห้องได้เนาะ
เขาใส่แล้วไปซื้ออาหาร น้ำแข็งซื้อ
แม่บึ้งแม่บึ้ง
กินข้าวเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บกัน
ห้องอ้ายโลด เดี๋ยวไปถามเองห้องอ้ายบึ้ง
เดี๋ยวใจจะว่า
กูบอกมึงนะ มึงถามไปห้อง ห้องปะ เอาไปไงบึ้ง
ไปจูบบ่ได้ บ่ได้
ก็มาแข่งกับแค่อย่างหนึ่งแล้วคมๆหน่อยหนึ่งหน่อย
จูบบ่ได้แหละเอามาเห็ดจังสัก
มาแม่หำ
ก่อนแล้ว
มันก็ลิ้นอยู่
เอาไหม
มันลิ้นเลยอยู่นะมันก็จะเบื่อเดียว
แล้วปูอ่ะ นะอย่าจกมันเลิกเลยนะ เฮ้ย ตีลงกันนะนี่ นี่นี่นี่ดื้อ
กินหอยก่อนนะ หอยเลยคือเก่า
เป็นยังดื้อนี่ดื้อบ่
อยู่บ่ได้ตีปากบ่
ดื้อบ่นี่ดื้อบ่ ปูบ่หงกับปูให้น้อยนั่นแหละมันกินมันก็จะตก
อ่ะไม่นับก็จุดได้
มันบ่คือตะกี้แล้วเนาะมันใหญ่เลย มันเป็นขวด
จะก็มึงเนี่ย
กูบ่พื้นเลยบ่บัง
กินก็มาแข่งกับแซ่บไปหน่อย
แค่เลย เอา ที่คือยังติดเลย
จะไป ทำไม
คือตัว
เสือเหี่ย แต่ก็คนจำหูเจ็บเนาะ คุณนายออกนะ
จับอยู่จากมือละ
ยังหุงข้างเลยก็
ไปดีพี่น้อง
เอื่อยไปเอื่อยมาทำ
เรามาจากเราซื้อมา
แล้วส่วนของเอื่อยส่วนของนอก
ไอ้เป็นผักไฟอยู่กินแกง ไอ้เป็นผักไฟจะกินแกงอะไร
วัน
คือพ่อละ พ่อมาถามผม
ไปกันหมดไป
คือกินผักไทยตรงนั้น ผักไทยอะไรนะ
นอกคำพองค่ะ
ถ้าวันนี้มีผู้บ่าว
มันก็สั่นอยู่เนาะ
ผมบอกนอดแต่ว่ากำปองเธออยู่น้องกัน
บ่คือฮอดได้จนถามมันบ่ขึ้นมาบ่เขาว่า
ไปถาม
จักแล้วเป็นเขาว่าอยู่ บ่มันบ่ขึ้นมา
เฮานี่บอกสู่เจ้าพานก็จะเลยฮู้
แม่ตัวเองว่าอยู่ ไปถามบ่เป็นเนาะไปถาม
เจ้าพนังทาง
มันง่ายขึ้นเด้อ มันก็บ่ได้มันง่าย
เดี๋ยวไปนั่งกิน
เบิดเทศกาลสงกรานต์แล้ว
หมดแล้ว
รับตาเบิดแล้วค่ะ
มันจะกลับไปที่เดิม
สู้งานต่อ
ไปเที่ยวเพิ่นเบิ่งจะไปแล้วบ่
ไอ้ทำไปเสียนะมันเดือดเบิด
มันชื่อจะชอบสิบ่
มันไปตื้อเลย
เออไปเที่ยวเลย
ไปตลาดมาได้จังไรเด็ก
ไปสงกรานต์แหละ
เป็นอะไร
เห็นไหม
ๆเหมือนตัวโปรแล้วเหรอ
ทำไมอยากกินเลย
ไปเที่ยวกับบ่ม่วนแล้ว เพราะว่าไปก้งที่นั่งกันยังบ่มีคน
คนต่างเก่าเขาฮะ
มันจะหมวนคือแต่เก่า
กินแบบนี้มันหยุบเลยเห็นเนาะ
มันคือตะกี้
เก่าถือว่าเป็นวัยรุ่นว่า
บ่ให้เขาเปิดให้คนลงลุมคนสิหลาย
เนี่ย
แต่เก่ามันยังบอลคนเล่นน้ำ
เขาอย่างตาป้องมันนั่ง พอจะทุกปี
อืม
ไอ้
เรื่องนะ
ต้องมาหน้ากับตายเลยเนาะ
พอจะทุกปีทุกปีไปถึงกาจะไปลงน้ำเด้อนะไปกงพนังนะเด้ออะไร
อืม
นั่งเบิ่งเจ้
เบิ่งมันก็บ่ได้เป็นใจลงจังดิ
มันจะยากเจ้
เล่นแต่เฮา ไปบ่ได้ลงเล่นเลิกแล้ว
เขาคือมีสองปั่น
เรื่องของเขา
โอ้เขาจกมาปั่นหนึ่ง เอาไปได้เพื่อจกของราชา
เรื่องยัง
บ่ฮู้นะ
เราหน้าหมดเรื่องเสียลงไป
อืม
ราชาเองแล้ว
เราอยู่ด้วยสิเป็นอย่างอื่นนะ
มา
ยุบบ่ บ่ได้ยุบเอาดีกว่า มือนี่
เออ บ้านเขาราชาคือบอกเอ้า
กินแกงหน่อไม้ตัวเองพี่น้องเอ้ยปลูกเอง
โอ้ย ลืม
เดี๋ยวจุ่มสิ
เลย
อีกล้อก็ใส่นะฮะ
ก็เป็นบริบัติยังมันก็เจอกิ้วก็ได้กินเด้อ แหนงมันก็เต็มแล้วปัน หดแต่มันสุ่มอันนี้หดแต่มันการไล่ตายเบิด
ถ้าจะกินตอนน้ำใหม่ยุ ไม่ใช่จะกินตอนน้ำใหม่ยุ
มันเขากันก็บอกแข็ง
บ่ กินแต่หอยเนี่ยแต่จะได้กินยังได้แต่บริตักเอา
เคยได้กินหยัง
มือผักบุ้งสุดท้ายบอกอ๋อผู้กินผักบุ้งนะ
กินอยู่จ้ะ
ไปกัน ภาคเกษตรแต่บุญเบิ่งเดี๋ยวมี
มีน้อยหนึ่งมันน้ำลายมือ
อืม อืม ตาจะได้ดี จะได้เห็นแต้ม ตาจะได้ดีจะได้เห็นแต้ม
ตาดีจะเห็นแป้ง
แต่ดีจะได้เห็นผี
จัดนะ ตาใจ
นับแต้มมันดิ ปอกปอกแปลกๆกันเลย เป็นแต้มยัง ไปไม่ได้นอน แดงยังวะ
เป็นยังโบราณคือเก่า ให้เรามาเหมือนกันต้นก็ได้ครับ
อืมยังพี่ก็ได้เด้อ
ดีมา
นี่บอกเขาอยู่ตรงกลางเมื่อกี้นะบอกเขานะ
ผมไผ่
แม่นบ่
เออ
อยู่ตรงไหนนะ
นี่ก็แม่น
เอานี่
นะ
จะรุ่นใหญ่ก็ได้
ผมไผ่แม่
บ่มีทุกรุ่นบ่
แม่ผมไผ่
อืม
กินหัวบ่หลายซ้ำ
แม่ผมไผ่
ขนาดเราถาม
เอามา
<laughs>
ไปบ่ไปก่อน
โอ้ยบ่ไปเลยมีลูกมีเมียบ่ต้องไปดอก
ไปบ่ได้ไปก่อนบ่เคย
กินแล้วมันติด
บ่มีทุกรุ่นบ่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็มีบ่
นี่
รุ่นเช้า เช้าสองบ่เช้าสอง
รุ่นเจ้ามาก็มี
รุ่นเช้ามาถ้าเจ็ดถ้าแปดก็มีด้วยค่ะ แม่เอง
นี่ถึงห้า
ใช่ ไม่ใช่
อืมรุ่นแม่มา
โอ้ เก้าหาเก้าหกปี
เกิดก่อนมึงได้
เว้ยก่อนกับเศร้าหกเศร้าหกเศร้าเจ็ดเฮาเศร้าหา
ดาวเช้าสี่ ตัวหาบ่
ยังได้ฮอดฮอดกับเศร้าหาปีเศร้าหกปีเศร้าหกเศร้าเจ็ดเนี่ย
อืม
เจ้าเช้าหาเช้าสี่วันดิ
โอ้ยเศร้าหาปีเลยนะเศร้าหาปีเลยอ่ะ
โอ้ยเอาแล้ว เอาไปทำมือทำกันแล้ว
อันน่ะ
ตาต้นอ้วน
อันตอนนั้น ปลูกแตงเผือกเขาไปหลักมันผู้ใหญ่มันเอาหน่วยใหญ่ค่ะ ใหญ่กว่าเพิ่น
ไป
เขาอยู่เฮาตอนปีปลาย2
อืม
ปีนี่แหละ
อะไรเนี่ย
อืม ไม่มันกลัวแล้ว2-3 ปีผุแล้ว มันจะใหญ่ไงมันจะหัวจักเอาหมกแตงหมกเต่าก่อน หาหมาใหญ่
ประมาณเช้าเจ็ดอะไรเนาะ
แค่7 ปีนี่แหละ เห็นแหละอ้าวเขาเข้าไปทางไหนคือนานมาใช่ป่ะ นำขึ้นมา น้าผมว่าเอาบักแตงออกจากสวนปุ๊บ
ให้ปุ๊บจ้ะ
เมนัซ่าและปุ๊บเอานี่กัน
ชวนเป็นหลักหมักอึกกับชวน
ไป
อืม
ว่าน้องบ่
แม่นักษา
ว่า ทำประมาณทำคำพ้องหรือจังอ่ะ
ไปไหน
ไม่ใหญ่กว่าบ่
แบบนี้ที่ทำเพิ่ม อืม
มันคำนิ้วเหมือนบ่
หลักว่าหลักหมักอึกเป็นไงเซ็ง หรือเราบดอึกนะ
เอาเออ
มันจะน้อยมันที่ทำเพราะว่า หาคือเพียบ
ไปเด้อเด้อบ่ เอาบื้อบ่
มันเลยนะ
นิ่งดิ่งเจ๊
น่ะ
นิ่งนิ่งเจ๊
มันหน่อยนึง
ไอ้โบย ไอ้โบย
จะปลำอื้อก็ไปอยู่บ่
เขาเบิดบ่
มันผู้ใหญ่แล้วมันหลักได้เฮามันบ่ถึง
อืม
มันได้
มันใหญ่กว่า
มันอุ้มแลนโลกมันนะ
ไป
อืม
ไปใช่ไหม
มันฉละมันใหญ่กว่าพื้นยังวะมันอุมันจมมาแกเลยเริ่มอึกแตงก็ได้
อยู่ไหนไอ้
มันเห็นกับไปมันกับปบเลย เอาในปลูกต้นทางไปแล้ว ปลูกจริงหนึ่ง แค่มองกูบ่คุดเอาอีหยังน่ะ
ยังไงค่ะ
มากันนะพ่อใหญ่เซ้งกับคอกล้วยเก่าเราแถวนั้น
เอาอื้อบ่อื้อเนาะ
หากินหมักแข็ง
อืม
แต่ตู้พืชมันไว้
กินหมักแข็งมันจะเป็นยัง
มาอื้อน่ะคนหลักอยู่สั่นของเราน่ะมันบ่ได้อื้อ น้ำหัวน่ะ มันคือเป็นขนาดนี้ว่ะ
เอาไปตักหอยแล้วคือ
2 ปีคือล้างจะไปปลูกแคมบัวบ้านนั้นน้องแต่
เป็นดิ
เป็นอะไรงาม อื้อน่ะเนาะดาว
บนน่ะ
ควรนะ ควรบ้านน้องดาวมันเด้อ เขาอย่างเสร็จแบบ
จะกระเบื้องออกวาง
ไปหวาน
น้ำแล้วก็เอา
งามงามเนาะพางมัน หมาค่อนข้าง
เขาจูดบ่ จูดก็ไผ่บ่จ๊ะ
หมาอื้อเด้
ลืมละ
อยู่ก็ไผ่แล้วเข้าปลูกไป ในมัน แต่ปลูกดี
ถ้าพ่อใหญ่อาเต้ได้อยู่บงแก้มตะวันแล้ว
นี่ใส่ดิ
จะกระเบื้องเลย
แล้วปลูกให้คนกินเนาะ
นี่มันหนักมาก
น้ำพริกก็พูดแล้ว
ผักเขาว่า
เอ้า หอยมันอยู่ในนา
อ่า
ไปล้างมือก่อน
พบกันใหม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ดีขนาดครับพี่น้อง
อ่ะ